สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมาและ autovisionmag.com โอกาสดีฮะได้มาทดลองเนี่ยนิสสันนาวาร่าครับถือว่าเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ดีกว่า เป็นการเสริม ความสปอร์ตเข้าไปในรุ่น E ฮะท่านผู้ชมครับ คือเอารุ่น E base จากรุ่น E เนี่ยมาทำฮะท่านผู้ชมครับ มาปรับปรุงใหม่ก็มีการแต่งหน้าทาปากเสริมความสปอร์ตเข้าไปฮะภายใต้รุ่น Black Edition ฮะท่านผู้ชมครับ ในรุ่นนี้ก็จะมี 4 รุ่นย่อยให้เลือกครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีKing Cab แล้วก็ Double Cab ท่านผู้ชมครับ เริ่มดูจากชุดกระจังหน้าเขาก่อนแล้วกันฮะที่เขาให้มาเนี่ยภายนอกเนี่ย จะมีการเพิ่มเติมก็คือ กระจังหน้าที่เป็นสีดำชุดไฟเป็น Quad LED นะท่านผู้ชมครับ มีซุ้มล้อ อันนี้โป่งล้อนี่เขาให้มาเป็น อย่างนี้เลย แล้วก็ล้อเนี่ยเพิ่มขนาดจาก 17 นิ้วมาเป็น 18 นิ้วนะ ก็ด้านข้างก็จะมีอย่างกระจกนี่ฮะ ก็เป็นสีดำด้วย เลยมาก็จะเป็นมือจับนะ ในรุ่นนี้เขาให้มาเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็ชุดสติกเกอร์นี่ขาดไม่ได้ คือจะไปบอกว่าเขามีดีแค่สติกเกอร์ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็มีการใส่ระบบความปลอดภัย 360 เข้ามาด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นรุ่นย่อยเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดเลยฮะ ต้องบอกว่านี่คือเขาเอาพื้นฐานจากรุ่น E นะมาทำก็เป็นตัว มีอยู่ 2 รุ่นนะท่านผู้ชม ก็คือถ้าเป็นเกียร์ออโต้7 สปีดเขาก็จะมี เครื่องยนต์ที่ 190 แรงม้า ถ้าเป็นเกียร์ manual 6 สปีดเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะถูกลดแรงม้าลงไปอยู่ที่ 163 แรงม้านะ แล้วก็นี่ฮะเราจะเห็นสไตล์ของเขาเนี่ยถ้าบอกตรงๆว่าโฉมนี้ทำอะไรไปบ้าง ผมว่าไฮไลท์หลักๆของเขาเนี่ยจะไปอยู่ที่เรื่องของระบบความปลอดภัยที่ให้มาฮะ แล้วก็ ภายนอกอย่างที่เห็นจะเป็นการเติมเข้าไปมากกว่า เป็นจุดเล็กๆ น้อยๆที่ใส่เข้าไป เพื่อให้เห็นความแตกต่างก็คืออย่างเช่นความสปอร์ต Black Edition เนี่ยไหนๆทำมาแล้วก็ ทำให้มันเห็นเลย เขาบอกว่าการปรับโฉมครั้งนี้ของเขาเนี่ยคือไปลดรุ่นย่อยลงด้วย ก็เหลือจาก 18 รุ่น เหลือแค่ 15 รุ่นเพื่อให้ผู้บริโภคผู้ใช้เนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะเลือกใช้ได้ง่ายขึ้น ถ้า เลยไปอีกนิดนึงอย่างเช่น shark fin ด้านบนเขาก็จะมี shark fin มาให้ด้วยนะ เนี่ยฮะพอเขาก็จะเติมชุดแต่งพวกนี้เข้ามาทำให้รถมันดูดีขึ้น ลองขยับมาดูด้านใน เอาแบบต้องบอกว่าผมขอรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเรื่องสมรรถนะเนี่ยเราก็ไปขับกันมาหลายรอบแล้วฮะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เสริมลายเข้ามา เสริมความสปอร์ตเข้ามานะท่านผู้ชมครับ ครับ นี่ฮะภายในของเขานี่ก็มีที่แตกต่างออกไปก็จะเป็นพวกชุด piano black ที่ใส่เข้ามาฮะอย่างชุด คอนโซลด้านหน้าก็จะมีชุด piano black ตั้งแต่ชุดเกียร์ชุดเครื่องเสียงนี่เขาจะถูกใส่ piano black เข้ามาฮะในรุ่นนี้ เบาะนั่งถือว่าดีไซน์มาดีนิ่ม แต่ว่าเป็นเบาะผ้าแค่นั้นเองมีความแตกต่างจากรุ่น Pro 4X Pro 2X ก็ตรงเรื่องของเบาะผ้านะท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่น่าจะเป็นปัญหามากครับ เมืองไทยสบายอยู่แล้วถึงไม่ใช่เบาะแบบ <laughs> ที่เขาบอกว่าตอนนี้นิสสันเขามีเบาะที่ไม่เก็บความร้อนไม่อมความร้อนเวลาจอดรถตากแดดเนี่ยสามารถขึ้นมานั่งได้เลยฮะแล้วก็ด้านข้างนี่เราจะเห็นยังเป็น manual อยู่นะ ในโฉมนี้ยังเป็น manual อยู่ฮะนะ ถือว่าโอเคนะถ้าด้านความปลอดภัยเนี่ยเขาบอกว่า เป็นการยกระบบความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในรุ่นนี้เลยก็คือ360องศา Safety Shelf ของเขาเนี่ยฮะให้มาในทุกรุ่นย่อยเลยฮะไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะเทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินเทคโนโลยีป้องกันการชนจากจุดอับสายตานี่เขาจะมีมาให้ด้วยอย่างเช่น blind spot อะไรพวกนี้เขามีมาให้แล้วนะแล้วก็ ควบคุมรถเมื่อออกนอกเส้นทางฮะท่านผู้ชมครับเขาจะให้มาด้วยเครื่องยนต์ก็ยังเป็น 2.3 ลิตร ก็คือเทอร์โบคู่เหมือนเดิม 450 นิวตันเมตร 190 แรงม้าอย่างที่เราบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง manual ก็จะเหลือแค่ 163 แรงม้าท่านผู้ชมครับการปรับโฉมครั้งนี้จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มความสปอร์ตอย่างที่บอกไปเนี่ยฮะอย่างชุดกระจังหน้าเนี่ยเขาจะให้มาในรุ่นนี้ค่อนข้างครบแล้วแต่ไม่มีไฟ ตัดหมอก LED ไม่มีในรุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ฮะแต่ว่าชุดไฟ quad LED อะไรเนี่ยให้มาครบถ้วนนะถือว่าโอเคฮะ ถ้าให้กล่าวสรุปโดยรวมรู้สึกอย่างไรบ้างกับโฉมนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ดูดีตามแบบฉบับของเขานิสสัน นาวาร่านี่เป็นรถที่ดีอยู่แล้วฮะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจบางกลุ่มเท่านั้นเองกลุ่มลูกค้าแต่ถ้าโดยรวมถือว่าเท่าที่ผมได้ขับมาตั้งแต่ตัวแรกตั้งแต่เริ่มพัฒนาปรับปรุงมาเนี่ยผมว่าเป็นรถที่ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมครับ Black Edition คือตัวที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมาและไม่ว่าจะเป็นหน้าตาในสติกเกอร์ที่ให้เพิ่มเข้ามาชุดแต่งรอบคันอยู่ใน Black Edition เท่านั้นนะท่านผู้ชมครับอย่าไปเข้าใจผิดว่ารุ่นอื่นจะมีให้เหมือนกันอันนี้ลองไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปดูที่โชว์รูมได้ฮะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ แดดร้อนอีกแล้วไปก่อนแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ฮะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ